สวัสดีค่ะวันนี้ขอนำเสนออาหารว่างที่ทำทานได้ทุกวันและไม่มีเบื่อนั่นคือปีกไก่ทอดนะคะ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ใช้น้ำมันนะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันหม้อทอดอเนกประสงค์ตัวนี้เลยหม้อทอดไร้น้ำมันของโยเทครอบนี้เราใช้ปีกไก่และน่องไก่รวม
เรา
สองจุดห้า กิโลกรัม
ส่วนประกอบหลักๆก็มีซอสหอยนางรมสี่ช้อนโต๊ะ
ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะและน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะถ้าใครชอบหวานก็สามารถเติมน้ำตาลได้เล็กน้อย
ส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งคือสามเกลอนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกไทยกระเทียมและก็รากผักชี
ที่โขลกไว้แล้วก็ผสมผสมให้เข้ากัน
มีแอบเพิ่มซีอิ๊วขาวอีกเล็กน้อยนะคะ
เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วก็สามารถเอาปีกไก่ลงไปคลุกๆๆได้เลยค่ะ
ยิ่งคลุกนานยิ่งขยี้นานนะคะ
ซอสยิ่งเข้าเนื้อเมื่อผสมกันจนเป็นที่น่าพอใจแล้วก็สามารถใส่กล่องคอนเทนเนอร์ปิดฝาแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะบางคนอาจจะแช่ไว้แปดชั่วโมงหรือบางคนจะแช่ข้ามวันก็ได้นะคะยิ่งแช่นานเท่าไหร่นะซอสยิ่งเข้าเนื้อได้ดีขึ้น
เราแช่ตู้เย็นไว้แปดชั่วโมงนะคะแล้วก็เอาครึ่งนึงเนี่ยออกมาทำทานที่เหลือก็เก็บไว้ในตู้เย็นหรือเก็บไว้ในช่องฟิตทำครั้งหน้าได้
บอกได้เลยว่าสูตรนี้นะคะไม่ว่าฝรั่งหรือคนไทยหรือชาติไหนๆก็ติดใจค่ะอร่อยจริงๆ
ถ้าเพื่อนๆทานแล้วรู้สึกว่ารสชาติยังไม่เข้มข้นยังไงเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความชอบของตัวเองได้นะ
จากนี้ไปก็ให้เป็นหน้าที่ของหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้เลยค่ะ
อุณหภูมิเครื่องที่เราตั้งคือสองร้อยองศาเซลเซียส
ส่วนไก่ด้านแรกเราใช้ไป ยี่สิบ นาทีและอีกด้านหนึ่งก็คือเราใช้ไป สิบห้า นาทีรวม สามสิบห้า นาทีก็ได้ไก่ออกมาสวยๆแบบนี้เลยแต่ได้หม้อทอดไร้น้ำมันเครื่องนี้มาคือชีวิตการเข้าครัวง่ายมากๆทุกคนและอร่อยทุกเมนูสุขภาพดีด้วยนะคะใครสนใจสั่งซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันตามเราได้เลยนะคะในพิกัดด้านล่างนี้นะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่
ตั้งแต่ คะ